รัฐบาลเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซีเฉลิมพระเกียรติในหลวงครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการรวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซีต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทยโดยมีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหน่วยงานกลางประสานรวบรวมข้อมูลการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตจากทุกภาคส่วน ซึ่งโอกาสนี้รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนที่มีจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้ผู้อื่นได้ตามจุดบริการที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนทั่วประเทศตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ